เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เมื่อสองวันที่ผ่านมาก็มีข่าวข่าวหนึ่งที่ส่งผลให้เกิดความเศร้าสลดเล็กน้อย แม้จะเป็นเรื่องธรรมชาติก็จริง นั่นก็คือข่าวการเปลี่ยนภพของท่านวสันต์โพธิพิมพานนท์ ผมรู้จักท่านวสันต์มาเป็นเวลาประมาณ ยี่สิบ ปีแล้ว ช่วงเวลาหนึ่งประมาณ สาม ปี ได้มีโอกาสไปช่วยงานที่บริษัทเบนซ์ทองหล่อ ก็มีความศรัทธาเลื่อมใสในตัวท่าน จากความเฉลียวฉลาด การมองการไกลในการทำธุรกิจ และก็หลักในการดำเนินชีวิต ที่จริงแล้วเนี่ย ผมเข้าไปช่วยงานที่เบนซ์ทองหล่อ เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ ซึ่งเป็นวันหยุดราชการ ก็ไม่ได้ช่วยเหลือโดยตรงกับท่านวสันต์ แต่ก็ได้รับการไว้วางใจจากท่านเจตสุภาโพธิพิมพานนท์หรือคุณไก่ คุณไก่ก็เป็นรองประธานกลุ่มบริษัทเบนซ์ทองหล่อ ก็เป็นภรรยาของพี่วสันต์เนี่ยแหละครับ ที่จริงท่านชื่อเล่นชื่อเก่ง แต่ว่าผมก็ไม่เคยเรียกชื่อเล่นท่านหรอกครับ เนื่องจากว่าผมเรียกชื่อเล่นเฉพาะเพื่อนสนิท ถ้าคนที่ไม่ใช่เพื่อน ผมก็ไม่ได้ใช้ชื่อเล่น ไม่กล้าไปละลาบละล้วงท่าน ท่านวสันต์เนี่ยเป็นคนที่รู้จัก เป็นคนที่ผมศรัทธานับถือ เพราะว่าวัยวุฒิท่านก็สูงกว่า ก็ให้ความนับถือในอย่างนั้น แล้วตอนที่มาทำงานให้กับบริษัทเบนซ์ทองหล่อ ก็เรียกได้ว่าท่านก็เป็นผู้ที่มีบุญคุณ ก็มีเงินตอบแทนให้ ผมก็ไปช่วยทำงานด้านวิชาการให้กับคุณไก่ จนกระทั่งต่อมาผมไปเรียนต่อระดับปริญญาเอก ก็เลยเรียนท่านว่าคงจะมาช่วยไม่ได้แล้ว เพราะผมมีภาระในการศึกษาเล่าเรียน ไม่สามารถจะแบ่งเวลาได้ แต่ช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ช่วยงานที่เบนซ์ทองหล่อก็มีความอบอุ่นครับ พนักงานที่เบนซ์ทองหล่อก็เป็นคนที่มีอัธยาศัยดี พี่วสันต์ท่านเจสุภา ก็เป็นคู่ที่มีอัธยาศัยดี มีจิตใจอบอ้อมอารี และตอนนั้นอ่ะมันเป็นช่วงหลังจากเกิดวิกฤตเศรษฐกิจนิดหน่อยเท่านั้นเองก็คือเรื่องต้มยำกุ้ง ผมก็มีโอกาสไปช่วยในเรื่องเกี่ยวกับการวิจัยให้กับทางด้านการพัฒนาองค์การของท่าน เป็นจุดแรกๆระยะแรกๆที่มีการเปิดโครงการ ตลาดนัดคนเคยรวย เพราะว่าช่วงนั้นนะพินาศกันย่อยยับไปหมดเลยเพราะว่าการปล่อยปละละเลย ของรัฐบาลยุคก่อนหน้านั้น คือในช่วงต้มยำกุ้งเนี่ย รัฐบาลที่มารับ เละตุ้มเป๊ะเนี่ยท่านไม่ทำท่านไม่สร้างความพินาศไว้แต่ท่านต้องมารับก็คือท่านชวน ต้องมาแก้ไข ล้างอึล้างฉี่ถ้าเป็นเวลานานเลยเพราะว่านักการเมืองมันโกงกันครับ มันธุรกิจไม่แก้ไขมันวางแผนต่างๆนานาในการฉ้อฉลในเรื่องการ โกงเงินธนาคารกรุงเทพพาณิชยการ รายละเอียดในผมทราบพอสมควรแหละเพราะผมคนเป็นผมเป็นคนร่วมสมัยและผมรู้จักคนที่เกี่ยวข้องหลายคน บางคนมันก็ยังชูชูคออยู่ใน วงการการเมืองจนทุกวันนี้ แต่ว่าไม่มีเจตนาจะเล่าเรื่องนั้น เจตนาวันนี้อยากจะเล่าเรื่องความประทับใจที่มีต่อพี่วสันต์โพธิพิมพานนท์เพราะท่านเปลี่ยนภพไปแล้ว ผมศึกษาอภิธรรมมาประมาณประมาณสักหกปี ผมก็ทราบดีเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติ การที่ท่านเปลี่ยนภพไปเนี่ย ไม่ใช่การตายอย่างสมบูรณ์อะไรหรอกครับเขาเรียกว่าคณิกะมรณะ คือการเปลี่ยนภพไปชั่วคราวท่านก็ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสารนี่แหละ แล้วมีโอกาสสูงที่เราจะได้พบกันอีกในอนาคตข้างหน้านี้จะนานเท่าไหร่ไม่ทราบ เพราะว่าเพราะว่าเมื่อเคยมาพบกันเคย ถูกอัธยาศัยกัน โอกาสที่จะหมุนเวียนมาเจอเนี่ย มีมากครับ ทำนองเดียวกัน เคยมาพบกันสำหรับบางคนที่เราเกลียดชังกัน โอกาสที่มาเจอกันอีกก็มีสูงมากเพราะมันมีความผูกพันกันไม่ว่าจะเป็นเชิงบวกหรือเชิงลบ ดังนั้นเวลาที่ไปทำงานที่เบนซ์ทองหล่อวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย ผมไม่ค่อยได้พบท่านวสันต์เท่าไหร่นักเพราะท่านก็ไป ดูแลเรื่องโชว์รูมเรื่องเกี่ยวกับแผนกซ่อมบริการซึ่งเป็นศูนย์เบ็ดเสร็จอยู่ที่นั่น ที่ซอยทองหล่อ ผมก็จะทำงาน ขึ้นตรงกับคุณเจตสุภารองประธานเท่านั้นเอง แต่ก็มีบ่อยครั้งที่ได้มีโอกาสทานข้าวกลางวันร่วมกันเพราะว่าที่เบนซ์ทองหล่อเนี่ยนอกจากจะมีการเปิดตลาดนัดคนเคยรวยแล้วก็ยังมีการทำร้านอาหารในช่วงนั้นนะครับชื่อว่าล็อกเคบินก็คือกระท่อมซุงนั่นแหละครับ ช่วงนี้ผมไม่ได้เข้าไปนานแล้ว ก็ตั้งแต่โควิดระบาดเนี่ยก็ต้องสามปีแล้วมั้ง ก่อนหน้านั้นก็เคยไปเยี่ยมท่านเจตสุภาบ้างแต่ก็นานๆครั้ง ช่วงนี้ก็ไม่กล้าไป ท่านตั้งศพอยู่ที่วัดธาตุทองผมก็คงไม่มีโอกาสไปหรอกครับ เพราะว่าปัญหาเรื่องน้ำท่วมด้วยปัญหาเรื่องโรคระบาดด้วย ก็จะหาโอกาสภายหลังไปเยี่ยมเยียนท่านเจตสุภาครับ แต่วันนี้เจตเจตนาจะเล่าให้ฟังว่าผมมีความประทับใจในตัวท่านวสันต์อย่างไรบ้าง ที่เล่าเนี่ยเป็นประสบการณ์ตรงที่ผมได้พบท่านนะครับ ผมไม่ได้ไปอ่านค้นคว้าประวัติของท่านตามสื่อต่างๆเลยแม้แต่น้อย เพราะว่าผมไม่ต้องการที่จะเอาข้อมูล second hand มาเล่าให้ท่านฟัง ผมต้องการจะให้ท่านได้รับข้อมูลตรงที่ผม ประสบมาด้วยตนเองที่เรียกว่า primary data หรือข้อมูล ปฐมภูมิ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับที่ท่านไปอ่านเนี่ยผมไม่ได้สนใจอะไร เพราะสิ่งเหล่านี้ผมประสบมาด้วยตนเอง ท่านก็เคยเล่าประวัติให้ฟังว่าครอบครัวของท่านเป็นคนกาญจนบุรี ท่านก็เดินทางไปเรียนที่สหรัฐอเมริกา แล้วก็ ทางที่บ้านของท่านเนี่ยก็ขายรถยนต์โตโยต้า ท่านกลับมาเพื่อช่วยกิจการทางบ้าน แล้วก็เริ่มเปิดสาขาต่างๆหลายสาขา ในที่สุดก็มาขายรถยี่ห้อ Mercedes คนไทยชอบเรียกว่าเบนซ์ แล้วก็ประสบความสำเร็จ ฟังการ คิด หรือคำพูดของท่านท่านเป็นคนฉลาด ผมก็ ทราบดีครับในช่วงที่ทำงานให้ท่านเนี่ยในตอนนั้นมันเกิดวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งอยู่ผมก็รู้ดีว่าทุกกิจการเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องการเงินทั้งนั้นเลย บางแห่งก็ล้มละลายและส่วนใหญ่ที่ผมเจอมาในกรณีของกิจการขนาดใหญ่อื่นๆเนี่ยเขาก็ใช้วิธีการ lay out หรือให้คนออกไปเพื่อลดค่าใช้จ่ายนี่เป็นเรื่องปกติ ในอเมริกาทำกันไปอยู่เป็นประจำเพราะอเมริกาเศรษฐกิจมันขึ้นขึ้นลงลง มันไม่ได้ดีตลอดหรอกครับบางเวลามันก็พินาศย่อยยับ ไอ้ตอนที่มันพินาศไปเนี่ยนายทุนจากต่างประเทศก็เข้าไปกว้านซื้อ ในช่วงเวลาสักสิบยี่สิบปีก่อนญี่ปุ่นเขามีเงินเยอะไอ้จีนยังไม่โผล่หัวขึ้นมาหรอกครับ อเมริกาเกิดวิกฤตเศรษฐกิจญี่ปุ่นก็เข้าไปซื้อตึกซื้ออาคารอสังหาริมทรัพย์ต่างๆในอเมริกานี่มากมาย นักธุรกิจสหรัฐเขาก็ใช้วิธีการเลเยอเอาคนออกไปเพื่อลดค่าใช้จ่ายรอวันฟื้นตัว ผมก็เรียนถามพี่วสันต์ว่าพี่คนอื่นเขา ลดพนักงานทั้งนั้นเลยนะ แล้วทำไมพี่ไม่เห็นลดพนักงานสักคนหนึ่งเพราะผมทราบข้อมูลต่างๆใช่ไหมผมก็ต้องมีข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทในการทำวิจัยในส่วนที่ผมได้รับมอบหมายนั่นแหละ พี่วสันต์เขาตอบอย่างนี้ครับ เขาบอกว่า วิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยมันก็เกิดขึ้นแล้วมันก็ผ่านไป ใน ช่วงเวลาต่างๆมันก็เกิดอย่างนี้เป็นประจำแหละแต่ตอนนี้มันเป็นเรื่องใหญ่เพราะมันเจอกับตัวเราเท่านั้นเอง แล้ว ถ้าหาก เลเยอคนในช่วงเวลานี้ซึ่งมันเกิดปัญหาทางด้านการเงินเนี่ย แล้วต่อไปถ้าหากลูกตุ้มมันแกว่ง เศรษฐกิจมันเฟื่องฟูขึ้นมาอีก แล้วจะเอาคนที่ไหน การซ่อมรถเบนซ์ไม่ซ่อมรถอีแตนนะครับ อุปกรณ์มันซับซ้อนมากผมก็มีใช้อยู่คัน เรียกได้ว่า ไอ้รถญี่ปุ่นเนี่ย มันออกแบบอย่างเนี้ย แต่ถ้าเป็นรถเบนซ์ในชิ้นส่วนเดียวกันเนี่ยมันจะซับซ้อนวุ่นวายไปหมด ขนาดถอดไฟใหญ่สักหลอดนึงออกมาเนี่ยมันจะต้องชนอันนั้นชนอันนี้ กว่าจะแงะออกมาได้คนที่ไม่มีความรู้เรื่องโครงสร้างของตัวถังรถเนี่ย ไม่มีทางที่มันจะคลำได้พอถอดไอ้นี่มันก็ไปชนไอ้นู่นไอ้นี่เละเทะไปหมดเลย ก่อนหน้าที่จะใช้ Mercedes ผมก็ใช้ บี เอ็ม ดับเบิลยู Series ห้า ผมเคยไปเสียที่ต่างจังหวัด ช่างต่างจังหวัดมันไม่รู้เรื่องมันก็พยายามจะงัดพยายามจะถอดจนได้สุดเละตุ้มเป๊ะ ผมต้องเอารถจากยนตกิจน่ะ ไปลากมาแล้วก็ไปซ่อมที่ยนตกิจ เหมือนกันครับรถยุโรปมันจะเป็นอย่างนี้ ระบบที่ญี่ปุ่นทำแบบพื้นๆรถยุโรปจะซับซ้อนมีหลายอย่าง ช่วยเหลือพยุงกันเข้าไป ต้องรู้เรื่องจริงๆแล้วช่างที่ซ่อมรถ Mercedes เนี่ย ก็จะต้องได้รับการฝึกอบรมพิเศษยิ่งช่วงหลังๆรถมันใช้คอมพิวเตอร์ ยิ่งซับซ้อนวุ่นวายกันไปหมดเลย ดังนั้นคนผู้นี้มีคุณค่า หลายคนก็ได้รับทุนไปเรียนที่เยอรมัน เพราะว่าเขาต้องอบรมพวกพนักงานซ่อมพนักงานดูแลปฏิบัติบำรุง แล้วถ้าหากเขาเลเยอท์เลเยอท์คนพวกนี้ออกไปพวกนี้จะไปไหนเขากลับไปบ้านนอกกลับไปอาจจะไปเปิดอู่ซ่อมรถ ซ่อมมอเตอร์ไซค์ของเขาอะ และความรู้ความชำนาญที่จะติดตามเรื่องการเปลี่ยนแปลงของรถ Mercedes แต่ละรุ่นเนี่ยมันก็จะขาดตอน อ้าวแล้วถ้าเกิดช่วงเวลาที่ลูกตุ้มมันแกว่ง รถขายดีขึ้นมาอีกเขาจะหาช่างที่ไหน พี่วสันต์คิดการไกลมากผมก็ทึ่งเลยเออจริงแค่ เพราะว่ามันเกิดขึ้นอย่างนี้จริงมันเหมือนลูกตุ้มเลวที่สุดแล้วก็กลับมาดีอีก พี่วสันต์ใช้คำนี้เลยนะครับ ท่านบอกว่ารู้ไหมคุณ รถเบนซ์เนี่ยเวลาที่มันขายดีนะเวลาที่เศรษฐกิจมันฟูนะ ขายดียิ่งกว่าขายขนมอีก สั่งไม่ทันอ่ะ บางคนต้องรอเป็นเดือนเดือนอ่ะหลายเดือนด้วย เพื่อจะได้ไอ้รถ Mercedes ที่ตัวเองต้องการเนี่ยมันผลิตไม่ทัน ในช่วงเวลาที่ลูกตุ้มมันแกว่งไปที่จุดสูงจุดเฟื่องฟู ดังนั้น ไอ้วิกฤตในตอนปัจจุบันคือช่วงเวลานั้นประมาณปี สี่สิบ สี่สิบเอ็ด เนี่ยแหละครับ มันมาแล้วมันก็ไป ทางที่ถูกต้องเราต้องเมนเทนจะต้องดูแลคนของเราเอาไว้ เพื่อจุดที่มันจะกลับมา เขาก็ใช้วิธีการนี้แต่ไงก็ตามปัญหาทางด้านการเงินมีจริงๆ พี่วสันต์ใช้วิธีการขอ ตัดเงินเดือน ทุกคน คนละอาจจะ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่เถอะ แต่ว่า รับประกันว่าไม่เอาใครออก พนักงานทุกคนตั้งแต่ช่างซ่อมมาจนถึงพนักงานออฟฟิศเนี่ย เขาก็มีขวัญกำลังใจเออเจ้านายดูแลเราอย่างเต็มที่เพราะทุกคนเขารู้ว่ามันเกิดวิกฤตข่าวคนฆ่าตัวตายข่าวโรงงานยุบถูกไล่ออกเต็ม สื่อมวลชนไทยไปหมดเลย เพราะมันเกิดขึ้นทั้งทวีปเอเชียก็จากฤทธิ์จากต้มยำกุ้งจากเมืองไทย ฤทธิ์จากต้มยำกุ้งเกิดขึ้นเพราะไอ้นักการเมืองเลวร้ายกลุ่มหนึ่งเท่านั้นเอง ผมไม่เอ่ยชื่อนะถ้าพระเอ่ยชื่อมันท่านก็ต้องรู้จักกันหมดแหละครับ ไอ้เวรพวกนี้ก็ยังอยู่คงที่อยู่ในปัจจุบันนี้แหละ ทุจริตคดโกงกันจังเลยและรัฐบาลยุคนั้นก็เลวร้ายไม่ได้เอาไหนเลย ก็เลย ประเภท ขนมผสมน้ำยามันก็ก้อมแก้มพินาศกันไปทั้งทวีปฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์ ไปถึงเกาหลีพินาศย่อยยับหมดเพราะไอ้ฤทธิ์ต้มยำกุ้งนี่แหละ พี่วสันต์ใช้วิธีการแก้ไขอย่างนี้ บางคนเขาถูกตัดเงินเดือนไปและเขามีทางไปเขาก็ออกไปประกอบอาชีพใหม่ก็มีแต่น้อยมาก แต่พอผ่านมาไม่เพียงแค่ไม่นาน วิกฤตเศรษฐกิจยุคนั้นก็ก็ผ่านพ้นไปโดยรัฐบาลท่านชวนหลีกภัยสามารถจะบรรเทาความเสียหายนี้ไปได้ พอผ่านพ้นไปก็เข้าที่เข้าทาง แต่ว่าช่วงเวลานั้นอะผมก็ออกมาแล้วผมอยู่แค่ปีสองปีเท่านั้นแหละครับ แต่ก็ประทับใจท่านในเรื่องนี้เรื่องหนึ่ง และอีกเรื่องหนึ่ง ผมจำได้กินข้าวกลางวันด้วยกัน พี่วสันต์เขาก็บอกว่าผมก็พูดกันว่าตอนนั้นทางตำรวจกองปราบเขาไปเช่ารถ บี เอ็ม ดับเบิลยู มาทำเป็นรถสายตรวจของกองปราบนะ ผมก็ยังงงเออทำไมมันเป็นอย่างนี้นะคือไอ้รถยุโรปเนี่ย ในประเทศของเขาเนี่ยไม่ได้ถือว่าเป็นรถดีเด่อะไรหรอกครับอย่างในเยอรมันเนี่ย รถ Mercedes ก็เป็นรถของคนชั้นกลางไม่ได้ดีเด่อะไรนักหนาแต่ก็เรียกว่าดีแหละ เขานิยมกันเขาใช้ Audi เขาใช้ Porsche นั่นถือว่าเออเป็นรถชั้นสูงหน่อยชั้นดีหน่อยไอ้ Mercedes เนี่ยคนปกติเขาใช้กัน แต่ว่าในเมืองไทยไม่ใช่เพราะ Mercedes กลายเป็นสัญลักษณ์ของเศรษฐีหรือคนคนมีสตังค์ และบางคนยังจำแนกอีกนะเออถ้าเป็นพวกข้าราชการมันจะใช้ Volvo ใช้ บี เอ็ม ดับเบิลยู ถ้าเป็นอาเซียเป็นพ่อค้ามักจะใช้ Mercedes ถ้าเป็นหมอนวดเป็นเมียน้อยต้องใช้ Vios ใช้ เมื่อก่อนนี้ไอ้ Toyota มีรุ่นหนึ่งอะไรวะ Corolla รุ่นเล็กๆนั่นแหละเขาเรียกว่ารถเมียน้อยหรือรถหมอนวดขอประทานโทษผมไม่ได้ดูถูกรถท่านแต่ว่าผมได้ยินมาอย่างนี้ก็พูดให้ฟังเท่านั้นเองแหละไม่โกรธเคืองเลยมันไม่มีความหมายเลยหรอกครับ ดังนั้น ในเมืองไทยเนี่ยให้เครดิตกับยี่ห้อรถยนต์พี่วสันต์ก็เลยบอกว่าคุณรู้ไหม รถเบนซ์เนี่ย ขายถูกไม่ได้นะขายถูกไม่มีคนซื้อหรอก เพราะว่าดูจะไม่มีค่าคือรถ Mercedes นะคะในเมืองไทยหรือรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู หรือรถ Audi เนี่ย มันไม่ใช่เพียงเป็นแค่พาหนะในเมืองไทย มันเป็นเครื่องมือบอกฐานะ ทางเศรษฐกิจ ฐานะทางสังคม ดังนั้นคนที่ซื้อเนี่ยเขาไม่ต้องการแค่พาหนะนะเขาต้องการเครดิต ต้องการความภูมิใจในตนเองว่าเออฉันประสบความสำเร็จฉันใช้รถยี่ห้อนี้ได้ นี่คือคนไทย เหมือนกันครับกรณีอย่างนี้ผมได้ยินในเยอรมัน ผมเดินทางจากเยอรมันไปสวิตเซอร์แลนด์ไปที่เมืองลูเซิน ช่วงนั้นผมไปปฏิบัติราชการที่ที่เยอรมันจริงแต่เสร็จภารกิจแล้ว ผมก็ลาต่อไม่กี่วันไปเที่ยวก็เช่ารถไป คนขับรถชาวเยอรมันเขาก็พาไปส่งที่หน้าร้านขายนาฬิกาโรเล็กที่เมืองลูเซิน เขาก็เพื่อนๆผมก็อยากจะซื้อโรเล็กกัน ราคาแพงเรือนหนึ่งเป็นหมื่นเป็นแสนนะผมก็ไม่ได้สนใจอะไรหรอกครับไม่คิดจะมีอะไรหรอก เขาเข้าไปในในร้านผมก็ไม่เข้าผมไม่รู้จะเข้าไปทำไม ก็เลยคุยกับคนขับรถ คนขับรถเขาก็เล่าให้ฟังว่าเออนะแปลกนะ เนี่ยเขาอะพาคนไทยมาที่ร้านนี้เยอะแล้วบ่อยแล้ว เฮ้ยทำไมคนไทยมันชอบมาซื้อโรเล็กเนี่ยถามเขาถามผมบอกทำไมชอบอะแพงด้วย ก็บอกว่าเฮ้ยโอ้มันเดินตรงนะโรเล็กมันดีผมก็โชว์ยอมไปอย่างนั้นอ่ะ เขาบอกเฮ้ยไม่จริงหรอก ถ้าจะเดินตรงนะไอ้นาฬิกาไขลานหรือนาฬิกา automatic เนี่ย มันสู้ควอตไม่ได้นะ ท่านคิดดูนาฬิกาควอตนี่นะมันเดินติ๊กติ๊กติ๊กเนี่ยวัดกันเป็นวินาทีได้เลยแต่นาฬิกาไขลานหรือนาฬิกา automatic ที่ใช้ไอ้ไอ้แรงเคลื่อนไหวเนี่ย มันตรงสู้ควอตไม่ได้ทำไม you ไม่ซื้อถูกจะตายเนี่ยเขาก็เอาของเขาให้ดูดีไงของผมเนี่ยตรงเป๊ะเลย ผมก็ยิ้มยิ้มเฮ้ยไอ้คนไทยเขาไม่ได้สนใจเวลามึงหรอกอย่างที่มึงสนน่ะ ซื้อโรเล็กมันเท่ ต้องมา Submariner หรือเป็นรุ่นนั้นรุ่นนี้ใช่ไหมเผลอๆมีตังค์นะก็ฝังเพชรมันไปเลย เดินไปไหนหมูหมาก็กระดิกหางแต่ก็ไม่ได้บอกเขาอย่างนั้นผมก็ยิ้มยิ้มหรอก เขาบอกว่าเอ๊ะ เขาก็งงทำไมคนไทยมันมาชอบซื้อโรเล็กนักวะ นะ ถ้าหากอยากได้ตรงเวลาก็ซื้ออย่างนี้เขาบอกว่าสาระสำคัญของนาฬิกาคืออะไรอยู่รู้ไหมเขาก็ถามผมอะ เออไม่รู้อ่ะมันคืออะไรก็มันก็เหมือนเหมือนกันอ่ะ บอกไม่ใช่ สาระสำคัญของนาฬิกาก็คือการบอกเวลาใช่ไหม แล้วควอตเนี่ยถูกจะตายทำไมมึงไม่เอาบอกเวลาตรงด้วยทำไมมึงไปซื้อไอ้โรเล็กว่าแพงแพง ผมก็หัวเราะมันไปผมเดาได้หมดแหละแต่ผมไม่ตอบมันเรื่องอะไรจะไปพูดให้ฝรั่งมันฟังล่ะก็สันดานคนไทยมันก็เป็นอย่างนี้ที่ร้านที่นั้นที่ลูเซินอ่ะ คนขายเป็นคนไทยนะแล้วมีป้ายหน้าร้านเป็นภาษาไทยยินดีต้อนรับอ่ะ คิดดูสิ คนชาติไหนที่เป็นเป็นหมูให้มันเถือเยอะๆล่ะก็คนไทยไงไม่งั้นเขาจะจ้างคนไทยมาขายเหรอบางคนซื้อกันไม่ใช่เรือนเดียวด้วยซื้อสองเรือนสามเรือนก็มี ผมไม่มีตังค์เขาก็ไม่ได้เข้าไปก็คุยนู่นคุยนี่ไป ก็เดินดูไอ้ตรงทะเลสาบที่มีสะพานในไฟไหม้นะครับสะพานไม้ อะก็นึกถึงคำพูดของพี่วสันต์เออจริงนะ รถ Mercedes เนี่ยนะมันบอกฐานะทางสังคมทางเศรษฐกิจ ก็เลย คนก็เลยอยากจะได้กัน ผมก็อยากได้เหมือนกันผมชอบมันสวย จริงๆไม่ได้แคร์อะไรไอ้เรื่องอย่างที่เขาว่าหรอกแต่ผมชอบรถเบนซ์สวยแล้วก็มันปลอดภัยมาก เวลาขับความเร็วสูงๆเนี่ยนะนิ่งสนิทเลยไม่เหมือนกับรถญี่ปุ่น ที่ใช้กันผมก็มีโตโยต้าอยู่ มี Mercedes แล้วก็เคยใช้ บี เอ็ม ดับเบิลยู แล้วก็ บี เอ็ม ก็ขายไปละ ก็ซื้อไอ้ Mercedes มาแทนนี่แหละ ก็เพราะชอบมันมันใหญ่ดีและขับก็นิ่งแต่ค่าซ่อมก็แพงเป็นธรรมดามีปัญญาก็ซื้อใช้ไปมีปัญญาก็อย่าไปใช้ก็เท่านั้นเองครับ อันเรื่องสองเรื่องที่พี่วสันต์พูดให้ฟังเนี่ยนะเรื่องการ lay out คนก็ดีเรื่องการ maintenance ช่างเอาไว้ maintenance ช่างเอาไว้คือคือ คือรักษาคนเอาไว้เนี่ยเพราะคนเป็นทรัพยากรสำคัญที่สุดขององค์การแล้วพูดถึงเรื่องมุมมองของท่านว่าคนไทยซื้อรถ Mercedes เพราะอะไรเนี่ยผมก็เห็นชัดว่าท่านเนี่ยตีบทแตกเลยท่านรู้ดีชัดเจนมากว่าอะไรเป็นอย่างไร นี่ท่านก็คงประสบความสำเร็จนะครับแล้วพี่วสันต์เขาก็มีเพื่อนเยอะท่านก็ชอบตีกอล์ฟผมเป็นคนที่ไม่ตีกอล์ฟไงผมก็ไม่เคยได้ออกรอบอะไรกับท่านหรอกก็แค่ แค่เรียนในสมัยเรียนโรงเรียนเสก็เรียนปปก็ไปตีนิดนิดหน่อยหน่อยเพราะผมไม่ชอบ มันเสียเวลา แล้วก็ต้องใช้เงินเยอะด้วยแค่อุปกรณ์ก็แพงแล้วแต่พี่วสันต์ก็ชอบตีกอล์ฟก็เห็นว่ามีกวนของท่านเนี่ยนะครับ จากไอ้การที่ท่านมีอัธยาศัยดีและผมมีความศรัทธาในตัวท่าน ผมจึงใจหายไงครับที่ท่านเปลี่ยนภพไปซึ่งผมทราบดีว่าท่านป่วยเป็นโรคร้ายเนี่ยมานานแล้วล่ะ ยังแปลกใจท่านอยู่ได้ต้องนานแต่ว่าโอ้โหท่านมียาดีนะเพราะว่าปกติเป็นโรคอย่างท่านที่จุดนั้นน่ะ อยู่ได้ไม่นานแต่ท่านก็คงมีวาสนาท่านก็ เปลี่ยนภพไปอายุเท่าไหร่เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ดก็พอดีอายุขัยของมนุษย์ มนุษย์ปุถุชนเนี่ยนะอายุขัยเฉลี่ยนะไม่ใช่เฉลี่ยอายุขัยปกตินะที่ควรจะเป็นก็คือเจ็ดสิบห้าปี คนที่ตายก่อนอายุเจ็ดสิบห้าปีเรียกว่า อาการมรณะคือตายก่อนเวลาอันควร ส่วนคนที่ตายหลังจากเจ็ดสิบห้าปีเรียกว่ากาลมรณะก็คือ ได้เวลาแล้วสังขารนี้มันก็มีขีดความสามารถอยู่แค่นี้แหละ แต่คนที่อยู่เกินอายุเจ็ดสิบห้าปีก็มีสองประเภท ประเภทหนึ่งมี วิบากดีก็อยู่ได้อย่างมีความสุขสามารถเดินเหินไปไหนได้อายุแปดสิบ เก้าสิบก็แข็งแรงก็เยอะแยะไป ผู้บัญชาผมเนี่ยท่านชนะรุ่งแสงเนี่ยอายุตั้งเก้าสิบกว่าละท่านยังไปประชุมอาทิตย์หนึ่งสองครั้งสามครั้งไปนู่นไปนี่เออแปลกนะ เก้าสิบสี่หรือไงเนี่ยแหละครับ เมื่อสักสองอาทิตย์ผมก็ไปพบท่านที่บ้านก็ไปเยี่ยมท่าน ท่านก็ยังชวนคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้เอออันนี้แสดงว่าท่านมีวิบากดีมีบุญเกื้อหนุนนำส่ง อีกกลุ่มหนึ่งก็คือว่าอายุเกินเจ็ดสิบห้าก็จริงแต่เจ็บออดออดแอดแอดนอนติดเตียงพวกนี้มีวิบากชั่วคือต้องเสวยความทุกข์ทรมานตายก็ไม่ตาย ก็ต้องลำบากทรกรรมไปก็เป็นสองประเภทอย่างนี้แต่ถ้า ท่านวสันต์เนี่ย จากหน้าตาของท่าน ที่ก่อนหน้าที่ท่านจะเปลี่ยนภพไปถึงแม้จะท่านจะเป็นโรคร้ายนะแต่ท่านหน้าตายังใส สดชื่นแต่ท่านก็ไปก็คงจะไม่ได้ทรมานอะไรหรอก แสดงว่าท่านมีวิบากดีท่านก็มีชีวิตเกินอายุไขของปุถุชนโดยทั่วๆไป ผมก็มีความประทับใจท่านก็มีบุญคุณกับผมนอกจากจะ ให้ค่าใช้จ่ายตอบแทนที่ไปทำงานให้บริษัทของท่านเนี่ย ในเรื่องอื่นๆเนี่ยท่านก็ทำการช่วยเหลืออย่างเต็มที่ ผมทราบดีว่าท่าน ต้องการสนับสนุน ที่ท่านรับปากจะช่วยเหลืออะไรต่างๆท่านก็ทำเต็มที่แล้ว จะได้หรือไม่ได้ผมไม่สนใจเพราะว่านั่นมันเป็นผลที่ท่านควบคุมไม่ได้ แต่ท่านเป็นคนดีท่านจึงประสบความสำเร็จ แล้วก็ มีฐานะที่มั่นคงลูกของลูกลูกสาวท่านผมไม่เคยเจอหรอกครับ ก็ก็ติดตามข่าวเหมือนกับคนข้างนอกทั่วๆไป แล้วท่าน เจตสุภาท่านไก่เนี่ยก็คงคิดว่าเดี๋ยวใกล้ๆวันเกิดท่านอีก สองสาม เดือนก็จะไปเยี่ยมแต่ว่าช่วงนี้คงไม่ไปวัดธาตุทองหรอกปัญหาเรื่องการเดินทางปัญหาเรื่องโรคระบาด ก็มันเป็นอุปสรรคไปหมดเลย ผมมีความประทับใจ ผมจึงอยากจะตอบแทนบุญคุณของท่านทุกวิถีทางที่ทำได้ ไม่ไม่มีโอกาสทำอะไรแล้วก็มาเล่าให้ท่านฟังว่า ท่านวสันต์โพธิพิมพานนท์เป็นผู้ที่ ควรเคารพนับถือศรัทธาเลื่อมใส ถึงแม้ความคิดทางการเมืองจะ แตกต่างผมในบางด้านก็ตามเถอะก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับ เราเคารพคนดีที่จิตใจดีกว่าครับผมจึงมีความภูมิใจที่ได้มีโอกาสมาเล่าเรื่องนี้ให้ท่านได้ฟังและหวังว่าหลักคิดในชีวิตของท่านวสันต์ที่พูดกับผมและผมเล่าให้ท่านฟังนี้คงจะเป็นประโยชน์แก่ท่านบ้างในการมองสิ่งต่างๆให้ กระจ่างชัดทะลุปรุโปร่งไม่ใช่มองเฉพาะแต่ละจุดแต่ละจุดเหมือนคนส่วนใหญ่ที่มองเฉพาะเหตุการณ์เฉพาะหน้าเท่านั้นนี่คือประเด็นสำคัญที่ผมเชื่อว่าทำให้ท่านประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องชีวิตครอบครัวและในเรื่องหน้าที่การงาน ก่อนจะจบในวันนี้ก็อยากจะเรียนประชาสัมพันธ์นะครับวันจันทร์ที่จะถึงนี้ ผมได้เรียนเชิญคนไทยในออสเตรเลียมาพูดคุยกันในเรื่อง ชีวิตทางด้านการศึกษาและการทำงาน ในออสเตรเลีย เพราะว่าหลายคนที่เป็นคนไทยก็นิยมไปเรียนที่นั่น เนื่องจากค่าใช้จ่าย ต่ำกว่าไปเรียนในยุโรปและอเมริกา แต่มาตรฐานการศึกษาเนี่ยสูงพอๆกัน ผมเลือกไปเรียนที่ออสเตรเลียก็เพราะเหตุนี้ และผมก็ไปรู้จักกับอาจารย์ในมหาวิทยาลัยที่ผมไปศึกษาคือดอกเตอร์ไบรอัน ท่านก็ชวนไป เหตุผลอย่างนี้ผมจึงไปศึกษาที่นั่นจนทั้งเรียนจบในระดับดุษฎีบัณฑิตมาได้ และผมก็มีความประทับใจคนออสซี่ที่เขา มีลักษณะ มีลักษณะ ไม่ถือตัว แล้วก็สามารถจะเป็นมิตรกับคนได้ทุก ทุกคนโดยทั่วไปไม่ได้แสดงท่าที ดูหมิ่นเหยียดหยามคนต่างชาติคนเอเชียเหมือนไอ้พวกอังกฤษที่ผมเจอมาหลายครั้ง ดังนั้นจึงมีความประทับใจก็เชิญท่านสโลบลธนานุกูล ท่านเป็นประธาน สภาธุรกิจอาเซียนออสเตรเลีย พร้อมกับคนไทยในนั้นจะมาเล่าเรื่องการทำงานและการศึกษาในออสเตรเลียให้ฟังในรายการเสวนาโดยผ่านแอปพลิเคชัน Cisco WebEx ครับ ท่านที่สนใจก็เรียนเชิญวันจันทร์ที่จะถึงนี้เวลา สิบเก้านาฬิกา พบกันในห้องเรียนออนไลน์ที่ผมนำขึ้นในภาพนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติบุนนาคก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ